ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันศุกร์ ที่ 20 ของเดือนกันยายนซึ่งตรงกับ แรม3ค่ำเดือน 10 ปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดในวันนี้ เราก็จะมาพูดถึงดวงรายวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงประจำวันนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล คำโบราณท่านก็กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรืออาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในยามไหนจะดีควรที่จะออกไปในยามไหนที่ไม่ดีเราก็อย่าออกไปถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้นเราจะประกอบกิจการอะไรจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จจะมีความสดใส เกิดขึ้นกับเราในวันนั้นแต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาเรียกว่าเป็นยามอัปปมงคลในวันนั้นในตัวเราจะทำอะไรก็จะไม่มีโชคมีลาภจะติดติดขัดขัดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถานอาคารบ้านช่องเราก็ต้องปฏิบัติตามแบบโบราณที่ท่านได้กล่าวและก็ได้นำพาเอาไว้ การที่เราจะออกจากบ้านในแต่ละวันนั้นเราควรจะดูฤกษ์ดูยามตามของแบบโบราณ ท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ ในช่วงของเวลา 3 โมงเช้าถึง 4 โมงเช้า จะเป็นโชคเป็นลาภที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมให้ท่านระวังอาจจะมีการ ทะเลาะเบาะแว้งหรืออาจจะมีการเข้าใจผิดกันได้ในเรื่องของสายการงาน เพราะฉะนั้นในท่านระวังในเรื่องของการพูดการจาอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้อาจจะมีเงินที่เรียกว่าท่านจะต้องจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมออาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในช่วงของวันนี้ให้ท่านระวังการจ่ายเขาไว้บ้าง บางสิ่งบางอย่างอาจที่จะไม่จำเป็นก็อย่าไปจ่ายเราควรจะจ่ายที่จำเป็นเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเขาไว้ในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็เอาอกเอาใจดีมีการปรึกษาหารือในเรื่องของการงานจะทำงานอะไรในช่วงนี้ก็เป็นที่ปรึกษากันได้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และ สีที่เป็นมงคลที่จะติดตัวติดเสื้อผ้าไปในวันนี้ก็คือสีขาว จะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีอำนาจมีวาสนากับตัวของท่าน ในวันนี้และถ้าหากท่านจะออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะทำให้ท่านเหน็ดเหนื่อยเพราะการงานบางสิ่งบางอย่างนั้นจะมีงานจุกจิกหรืออาจจะมีงานรีบเร่งด่วนก็เป็นไปได้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองการเงินการทองในวันนี้ท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านในช่วงของตอนบ่ายๆแต่ตอนเย็นๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงนี้จะเป็นโอกาสดีสำหรับท่านที่เป็นหนุ่มเป็นสาว ถ้าหากว่าท่านยังไม่ได้แต่งงานหรือว่าคบค้ากันมานานในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านจะมีโอกาสได้อยู่ร่วมกันหรืออาจจะได้แต่งงานกันในช่วงต่อไปนั้น ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ ในเรื่องของสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะออกเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ ในวันอังคารในวันนี้เรามาดูในด้านของการงานการงานวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนทั้งหลายไม่ว่าท่านจะลงทุนในเรื่องของการค้าขายหรือจะทำอะไรในช่วงนี้ก็ให้ท่านรีบลงทุนจะเหมาะกับการลงทุนจะได้โชคได้ลาภอีกต่างหากจะขายดิบขายดีในช่วงนี้การเงินการทองจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักความรักในวันนี้ให้ท่านระวังในช่วงของตอนบ่ายๆอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าในเรื่องของสายงานอาจจะไม่ลงตัวกันบางทีบางครั้งอาจจะมีการทะเลาะกันได้ในช่วงของวันนี้ เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่นำโชคนำลาภมาหาตัวท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะริเริ่มทำอะไรก็จะเป็นผลดีจะเป็นผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านเหมาะกับการลงทุนให้ท่านรีบลงทุนได้เลยในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีทั้งรายรับและก็จะมีทั้งรายจ่ายให้ท่านระวังในช่วงของตอนเย็นๆจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้ในเรื่องคนรักคนใคร่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นหนุ่มเป็นสาวถ้าหากว่าท่านจะไปจีบใครในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะไปเจอต่อหรือว่าอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วจะทำให้ตัวของท่านนั้นผิดหวังต้องมานั่งเสียใจอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีนำโชคนำลาภมาให้กับท่านในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันให้ท่านระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมีการจับผิดกันอยู่ให้ท่านระวังเขาไว้ในเรื่องของการงานส่วนรวมในวันนี้ในเรื่องการเงินการทองในช่วงของตอนกลางวันอาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมเงินท่านให้ท่านระวังเขาไว้ให้ท่านทำใจไว้ด้วยในช่วงของวันนี้ในเรื่องคนรักคนใคร่ก็เอาอกเอาใจดีในวันนี้จะทำอะไรก็มีการปรึกษาหารือกันได้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดงจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้การงานก็ถือว่าดีถ้าท่านทำงานอะไร ในวันนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในวันนี้และจะมีคนคอยให้กำลังใจงานของท่านจะราบรื่นดีในวันนี้การเงินการทองก็ถือว่าดีมีใช้มีจ่ายอยู่เสมอในวันนี้มีไม่ขาดมือในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็แลดูดีเอาอกเอาใจดีเป็นที่ปรึกษาหารือกับตัวเราได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้และถ้าหากว่าท่าน จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องการงานในวันนี้ท่านระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับของสูงๆให้ท่านระวังในวันนี้การเงินการทองก็จะมีจับจ่ายใช้สอยจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีทั้งรายรับและก็จะมีรายจ่ายด้วยในวันนี้คนรักคนใกล้ระวังในช่วงตอนเย็นอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้เปรียบเสมือนลิ้นกับฟันย่อมมีกระทบกันในเรื่องของการงานนั่นเอง ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่มีอำนาจมีวาสนากับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือแล้วท่านจะมีโชคมีลาภ ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีทั้งงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบาก็รู้สึกว่าท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยในวันนี้เกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าดีวันนี้จะมีคนเอาเงินมาให้ท่านในช่วงของตอนสายๆ ให้ท่านรับบางทีก็อาจจะได้จับเงินหมื่นหรืออาจจะได้จับเงินแสนในวันนี้และท่านจะมีรายจ่ายบ้างก็ในช่วงของตอนเย็นๆในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ถ้าหากว่าเราไปพบกับคนที่เรียกว่าอายุน้อยกว่าเรา เราจะต้อง งองอนเขาแล้วเรานั้นก็จะต้องหงุดหงิดอีกต่างหากในเรื่องของการที่เราต้องเอาอกเอาใจเขาเพราะฉะนั้นให้ท่านทำใจเย็นๆไว้จะเป็นการดีในวันนี้ และก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันของเราจนครบ7วันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงประสบกับความสุขความเจริญเอาไว้พบกันในคลิปต่อไป ครับสวัสดี